อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกท่าน ที่นี่โคกหนองนาพี่นกไร้รังพาเที่ยวนะคะ ขณะนี้ตี 4นะคะ ตื่นแต่เช้าสดชื่นนะคะ มาเดินรอบสระค่ะ รอบโคกหนองนานะคะ มาออกกำลังกายค่ะทุกท่าน อากาศสดชื่นมากนะคะ เปิดประตู เดี๋ยวเปิดประตูรั้วก่อน เดี๋ยวนะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับนกไร้รังพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ